ຮັລໂຫຼ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ສະบายดี กราบสบายดีลูกค้าฝั่งไทยเด้อ กราบสบายดีลูกค้าฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้เครื่องของเฮามาฮอดโกดังแบงลาน เมืองละคอนเพ็ง แขวงสะหวันเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องของเฮากำลังเอาลงเนาะ ส่วนที่เหลือนี่จะออกกลับแขวงจำปาสักเนาะ ที่ว่าในรถเฮากำลังเคียนลงมาจากรถนี่เนาะ ตอนนี้ฮอดเมืองละคอนเพ็ง แขวงสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าฝั่งไทย ขอขอบอกขอบใจนำลูกค้าฝั่งไทยที่ใช้บริการทีมงานเขยฝั่งโขง รับฝากเครื่องไทยลาวเนาะ ทางทีมงานเฮาจะบริการให้ลูกค้าด้วยใจเต็มที่เนาะ ฮักษาเครื่องของลูกค้าให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าลูกค้าอยู่ฝั่งไทยจะฝากเครื่องของนำทีมงานเขยฝั่งโขงก็ทักเข้าในเพจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เครื่องของเฮาก็กำลังเอามาฮอดจอดเถิงแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ เฮามีอีกส่วนหนึ่ง เฮามีเครื่องช่วยเหลือศูนย์กักกันเฮาเด้อ ทางเมืองละคอนเพ็งเนาะ ทางทีมงานเขย